สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะใน GOLDENBETTA NEXT GEN EP ที่ 25 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาชมปลากัดลายธงชาติค่ะ ใช่แล้วฟังไม่ผิดลายธงชาติ ซึ่งเมย์เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านในที่นี้เนี่ยอาจจะเคยเห็นปลากัดลายธงชาติผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้ว และที่สำคัญนะคะตอนนี้ที่ GOLDENBETTA Station นะคะมีปลากัดลายธงชาติครีบสั้น หางพระจันทร์ครึ่งดวงนะคะคอยต้อนรับอยู่หน้าฟาร์มให้ทุกท่านมาชมความงามกันเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับปลากัดสีธงชาตินะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยพบเห็นในรูปแบบต่าง ๆ อาทิเช่น ครีบยาวลายธงชาตินะคะ หรือจะเป็นสองหางครีบยาวลายธงชาติ หรือจะเป็นปลากัดหางหนามหางมงกุฎลายธงชาติ แต่ปลากัดที่เป็นครีบสั้น หางพระจันทร์ครึ่งดวงและเป็นลายธงชาติต้องบอกว่า มีนะคะ แต่ว่าจะหาตัวที่แบ่งสีชัด ๆ เนี่ยเป็นเรื่องที่หาค่อนข้างจะยาก และแน่นอน GOLDENBETTA Station จ้ะได้มีการเพาะปลากัดสีธงชาติครีบสั้นหางพระจันทร์ครึ่งดวงนี้ต้องบอกว่าความนิ่งของสายเลือดเนี่ยเอาไปเลยที่ 80-90% เลยค่ะ ที่ลูกออกมาเนี่ยจะเป็นสีสันธงชาติชัดเจน แดงน้ำเงินและขาวค่ะ ซึ่งปลากัดลายธงชาติครีบสั้นที่เพื่อนๆเห็นในคลิปพ่อแม่พันธุ์กำลังรัดและผสมกันอยู่เนี้ยจะบอกว่าคู่นี้นะทางคุณลุงอานั่นเองนะได้นำมาเพาะต่อ 3-4 รุ่นแล้วนะคะ แล้วก็ได้ลูกมาด้วยกัน 3-4 รุ่น ลูกของแต่ละรุ่นนะคะ ในเรื่องของสีสันที่ให้มาต้องบอกว่าแบ่งตัดกันชัดเจนในเรื่องของความเป็นแดงน้ำเงินและขาวขอบขาวตัดชัดเจนมากค่ะ ความนิ่งของสายเลือดให้ไปเลย 80% ขึ้นไปนะคะ ก็ได้ลูกมานะคะจำนวนหนึ่งละและตอนนี้กำลังโต เรากำลังทยอยขึ้นฟอร์มนะคะ และแน่นอนค่ะก็มีคุณลูกค้าหลายท่านนะคะ ชาวไทยเองที่มาที่ฟาร์ม ก็มาถามหาพ่อแม่พันธุ์ของปลากัดธงชาติครีบสั้นหางพระจันทร์ครึ่งดวง ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินข่าวว่าประมูลกันเป็นหลักหมื่นครึ่งแสนกันเลยทีเดียวต้องบอกว่าถ้ามาที่ GOLDENBETTA Station หลักพันท่านก็นำกลับไปเพาะและไปผสมได้แล้วค่ะ สำหรับปลากัดครีบสั้นสีธงชาติในรุ่นนี้ที่เราผลิตขึ้นมานะคะก็ต้องบอกว่ามีจำนวนค่อนข้างจะจำกัดนะคะ เพราะเราเน้นที่คุณภาพจริง ๆ เน้นที่สีจริง ๆ นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถสอบถามหรือเข้าไปชมในแอปพลิเคชัน GOLDENBETTA นะคะ จะมีทางทีมงานนะคะคอยอัปเดตรูปลงพร้อมราคาและคลิปนะคะแต่ละตัวให้ทุกท่านได้เลือกชมกันแบบจุใจเลย นอกจากท่านจะเข้าไปชมปลานะคะ หรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ และสาระดีๆในแอปพลิเคชันแล้ว สามารถสอบถามปัญหาเพิ่มเติมนะคะ ผ่าน Line ID Line นะคะ ใส่ @ นำหน้าแล้วพิมพ์ว่า GOLDENBETTA อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งทาง YouTube Channel ช่อง GOLDENBETTA ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเมย์ต้องขอลาไปก่อนแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ